ได้เท่าไหร่ล่ะมือหนึ่งเหรอ
ครับ
โอ้เยอะแท้
สบายไหม
นั่งสบาย เวลาไม่เจอกันนานกับรถโดยสารกับรถสวยๆในคันนี้ ไปโดยสารยาวพิเศษ ให้ลูกค้ามาเลือก ก็เหมือนผู้โดยสารของคุณอ่ะเขาต้องเลือกรถที่ดีที่สุดสวยที่สุดเขาจะนั่งรถโดยสารที่มันโทรมๆไหมล่ะก็ไม่นะ
รุ่นไหน
ก็เหมือนคุณอ่ะคุณเลือกรถโทรมไหมก็ไม่เหมือนกัน
อ่า
คันนี้เป็นตัวพิเศษเลยล่ะ บรรทุกกันจุๆไปกันเลย คันนี้ยาว ห้า เมตร เป็น ISUZU NPR ร้อยยี่สิบ แรง ยกหัวได้ แอร์เย็นเจี๊ยบ และพิเศษยิ่งกว่านั้น คือข้างในกว้างมาก
อ้าวพิเศษเท่าไหร่ล่ะ
ยาวห้าเมตรครับ
ใช่อย่าห้าเมตร
โอ้ ยาวๆ
ความยาวมา
สบายสบายเลยลูกค้า
บรรทุกทีเดียวจุกๆหนำใจไปเลย
ใช่ เป็นลูกเป็นอีซู
มีมงกุฎและแถมตุ๊กตาด้วยสองตัว
ตุ๊กตามิชลิน
ตุ๊กตายาง
ตุ๊กตาพลาสติก
<laughs> ทำสิ่งนี้แหละ ไม่มันแบรนด์ยางไม่ใช่เหรอ
อ่า อืม
แต่ยางรถอะ
เป็น ISUZU NPR
ร้อยยี่สิบแรง
เครื่อง ร้อยยี่สิบแรงม้านะคะกระบะยาวห้าเมตร รถออกจากศูนย์ isuzu เลยค่ะคันนี้ บาย
ถ้าเขาบรรทุกได้น้อยมันก็ต้องขับมารับหลายรอบไง
ใช่ นะคะภายในสวยกิ๊บเลย
หรือคนงานด้วยไง
ภายในสวย
นี่ภายในสวยเอามาขึ้นมาดูสิ ภายในสวยแถมมีกันฝุ่นให้ด้วย
แถมแอร์ให้ด้วย
แอร์ให้ด้วยแอร์เย็นแน่ล่ะคันเนี้ย ช่วงนี้มีรถแอร์เข้าเยอะมากเลย อันนี้ก็ไม่ได้แตกนะ เกียร์สั้น ยกหัวได้ มีแอร์ด้วยนี่ อันนี้ยังไม่แกะเนี่ยยังไม่แกะ อันนี้ก็ยังไม่แกะ โอเคอ่ะลงกัน
ตัวนี้เป็นรถห้างแท้นะคะจากศูนย์ isuzu เลยเดิมๆเลย
เอาแท้ เครื่องเยียบ เยี่ยมไม่เยี่ยมเดี๋ยวมาดูตอนท้ายคลิปเดี๋ยวพาดูเครื่องกัน
คิว
ส่วนราคาคันนี้ ถูกไหมก็ถูกอ่ะรถทำเงินอ่ะ
คุ้มๆเลย
ใช่คุ้มเลย
ห้าเมตรยาวเลย
มีกันชนให้ด้วย หญ้าเยอะหน่อยช่วงนี้มันหน้าฝน
นะ <laughs> ตัวนี้นะคะน็อตหน้าหกนะคะ ยางเจ็ดห้าศูนย์ขอบสิบหกค่ะ แบตเตอรี่สองลูก แบตเตอรี่สองลูก
กันชนก็เดิมๆเลย คัสซีก็เดิมๆ
สีสวยๆ สวยมาก
ใช่สวยเลยนี่มีกันชนให้ด้วย
มีกันมอไซค์กันข้างให้
ได้เลยสูงนี่นะเห็นไหมเห็นไหมเนี่ยลองถอยดู
สูงมากสูงมาก
ความสูง รถมันทั้งสูงทั้งยาว
ทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาว
เก่าดีไหม
บรรทุกเยอะๆ จุๆไปเลยห้าเมตร
คัสซีก็
เอามาดู
มาดูท้ายกันมา
นี่
ว่างนะเห็นแบบเนี้ย
โอ้โห
ว่างอยู่นะ ใส่ได้กี่คนใส่ได้กี่คน ใส่ได้กี่คนก็ใส่ได้หกสิบคนขึ้นเลยล่ะ
เออนั่งนะคะนั่งนะคะ
นั่งเลยถ้ายืนก็ได้
ตรงเบาะกลางนั่งสบายเลย อ่าหลังคาสแตนเลสเงาวับเลย
ไม่เห็นเอาครับเลยอ่า
ไหนสูงกว่าหัวไหม
ไม่ถูกเลยนะกว่าอีกนิดนึง
โอ้ โอ้ได้อยู่ประมาณร้อยเจ็ดสิบแปดหรือสองร้อยแปดสิบนะคะความสูง
บอก
เบาะสวยค่ะเบาะไม่ขาดนะคะลูกค้า
พื้นที่เนี่ยเอาจริงๆนะตรงเนี้ยเนี่ย ใส่ได้สองเบาะกลางนะ
ใช่
คือใส่ได้เยอะขึ้นขึ้นกว่าเก่าอีกเพราะมันกว้างด้วยไม่ใช่น้อย
ใช่
ประมาณเกือบถ้าใส่เบาะสองเบาะก็ประมาณหลายเพิ่มขึ้นอีกเยอะอยู่นะประมาณเจ็ดสิบเลยนะ
เจ็ดสิบได้สบายเลย
ใช่เพราะสองเบาะเนี่ยมันก็ใส่ได้สองเบาะอีกแล้วถ้าใส่เบาะเดียวมันไม่คุ้มเก่า
หลังคาสูงนะคะเลยประมาณสักร้อยเกือบร้อยแปดสิบได้ความสูงของหลังคา
นั่นดูข้างในกันนะ
ดูเบาะฝั่งขวาไม่ขาดค่ะสวย มาเรามาดูข้างหลัง
ยาวมาก
เออสวยมาก
อ่าฉันฉันดูกันเลย
นี่
เดินช้าๆ
กระจก กระจกด้านหลังคนขับ จะได้มองได้นั่งสบายไหม
ต้องสบายครับ
<laughs> อ่าสบายสบายเลย
มา ดูความสวยมาแล้วกว้างเลยเนี่ยอันนี้ยังไม่ถึงเลยเนี่ย
เออของมากทั้งสูงทั้งใหญ่ทั้งยาว
ใช่
สูงยาวเขาดี ไปเราไปดู
ราคาคันนี้อยู่ที่เท่าไหร่
นะคะลูกค้า ท้ายคลิปท้ายคลิป
ท้ายคลิป
อ่าพื้นกระบะเป็น ไม้ตรงไม้หมอนพื้นปูเหล็กนะคะเหล็กตีนไก่เหล็กเม็ดข้าวค่ะแข็งแรงมาก
มีรอบนี้มีส่วนลดสำหรับหน้าฝนไหมให้ไหม
มีมีมีหมดทั้งรถทั้งแถมมา
มีเหรอ เราดูท้ายคลิปมันส่วนลดหน้าฝนยังไง
มา สวยมากสูงค่ะ
อันนี้ต้องสวยทั้ง มันทุกเยอะๆด้วย
โอ้สบายสบาย ได้เกือบร้อยเลยแหละ ฝั่งนี้ก็มีกันนะคะ
เบาะอ่าฝั่งนี้กัน
ดู คัสซี สวยมากเดิมๆ
ถังน้ำมันไม่บุบไม่มีรอย
สวย
เหมือนเดิมอยู่เลย ไฟครบด้วยนะแอร์เย็น
ครับ แอร์เย็น
คนขับแอร์เย็นก็คือแอร์แอร์แอร์คนขับนะไม่ได้แอร์นะไม่มีหรอก
<laughs>
ไม่มีอันไหนในส่วนไม่มีเลย
อ่ะดู
หน้าปัดขึ้นหมดใช่ไหม
ฟังคน มือหมุนกระจกได้
อืม
คอนโซล
คอนโซล นี่น้ำเดิมอยู่เลย มาขับกันได้เลยทีนี้ กระจกก็เปิดปิดได้ปกติเลย
หมุนลงหมุนขึ้นปกติ
น่า เห็นปะ คันนี้ เท่าไหร่
ราคาเท่าไหร่สามแสนหกหมื่นแปดพันครับ
สามแสนหกหมื่นแปดพันมีส่วนลดหน้าฝนนี้
หนึ่งหมื่นบาท
ทั้งหมดก็ไม่ได้
ให้เท่าไหร่
นี่เท่าไหร่ล่ะมือหนึ่งเหรอ
ครับ
โอ้เยอะแท้
ใช่ไหม
เยอะแท้
สบายเลยลูกค้าลดได้หมื่นหนึ่งบาท
แต่สำหรับผู้ติดตาม YouTube นะ
ใช่
มาแค่นี้แหละไปลองเครื่องกัน
ใช่ โอ้ไม่หนักไม่หนัก
ถ่ายคลิปยังถ่ายคลิปยัง
เออยกหัวดูเครื่องนะคะลูกค้า หัวไม่หนักใช้ได้ มาเรามาดูเครื่องก่อน แล้วค่อยสตาร์ท
เครื่องเดิมๆแห้งก่อนนะ
อ่า ดูความแห้งของเครื่องก่อนนะคะ เครื่องแห้งมากเลย เครื่องแห้งเดิมๆเลยค่ะ นี่แห้งมา อยู่ใต้ทีวี ฟุกบอกเตียนนะอยู่ใต้ทีวี
เอามาเอามาเอามาไปหากุญแจรถกันก่อนไป เก็บกุญแจรถไม่ดี อืม นี่สภาพเดิมๆเลย เครื่องแห้งเดิมๆ อ่ามาสตาร์ทรถกันมา ปุ่ม Come on
ประตูจะเป็นอย่างนะพี่บอกอะไร
รู้เสียง เครื่องกัน อ่า
เครื่องแน่นดีมากเลยค่ะ วัวเริ่มมี เรามาดูความแห้งฝั่งขวามั่งฝั่งซ้ายมั่งค่ะ ดูฝั่งซ้ายมั่งฝั่งซ้ายมั่งแห้งไหม
อ่าเดิมๆเครื่องเงียบใช้ได้ร้านรุ่งโรจน์ได้ดู
อ่าต่อไปเราก็จะมาลองขับดูนะคะ ลูกค้า ดูค่ะ ไม่มีไอค่ะ น้ำมันเครื่องไม่กระเด็นหม้อน้ำหมุนเวียนดีค่ะ ลูกค้า เครื่องดีมากเลย ใช้กันยาวๆเลยค่ะ
เดี๋ยวเราจะลืมเลย
ลืมไปเลย ต่อไปเรามาลองขับกันนะคะ ลองเล่นดูไหมลูก
คันนี้แจ้งจอดไหม
ยังไงถ้าลูกค้าซื้อก็จะแจ้งมเจ็ดเก้าแจ้งย้ายให้นะคะ พร้อมโอนทั่วไทยเลย
อ่าโอเคโอเค
แจ้งจ่ายแจ้งจอด แจ้งย้ายให้ลูกค้าก็ไปขนส่งโอนได้เลย อ่าลองเร่งดูดิเหยียบคันเร่งดู กดเป็นไหมกดลงไปเลยลูก นั่นแหละ อืมนั่นแหละนั่นแหละ โอเค ควันไม่เยอะนะคะลูกค้า ควันปกติ
ควันเยอะไหมไม่มี
ไม่มีไม่มีลูก
เดี๋ยวจะเร่งให้
ควันปกติโอเค
มามาเล่นกันมา
มาแล่น
มาซิ่ง
มาแล่นเหรอ
วัยรุ่นวัยรุ่นที่หกล้อ
กำลังให้ลูกน้องขับนะครับลูกน้องรุ่งโรจน์ครับ
ไม่ขึ้นหรอกขาขึ้นให้เห็นตอนเล่นก็พอแล้ว
อืม ดูนะ
มาไปซิ่งแล้วหกล้อนี่ไปซิ่งแล้ว ดูใกล้ต้องดูไกลๆปรับกระจกข้างนอกด้านซ้าย
โอ้ไปปรับกระจกด้านซ้ายลูก ไปแล้วนะคะอ่าไม่มีควันเลยค่ะลูกค้า
ไม่มีไม่ได้ดิเซลไม่มีควันต้องมีควันนิดหน่อย
ไม่มีเลยดูดิไม่มีเลยนะ
ควันน้อยมาก
ควันไม่มีเลย
แล้วดูมันแล่นแล้ว
ชิวเลย
ใหญ่เนาะ
ใหญ่มากห้าเมตร
ถ้ามีประตูยิ่งดีเลย ทำประตูได้
วิ่งชิวเลยลูกค้า
ชิวแล้วก็จัดเลย อ้าวคุยอยู่ไกลนะในกล้องเนี่ย มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ว้า เข้ามาแล้วเขาสวยเลยใหญ่ๆเลย ใหญ่เบอร์เลอร์เธอบรรทุกได้เยอะเกิน เอาคุ้มๆไปเลยทีเดียวเนี่ย
อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ และกดกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆ